สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ไทยร่วงลงไปอยู่ที่อันดับ 120 ของโลก รั้งอันดับ 22 ของเอเชีย และเป็นเบอร์ 2 ของอาเซียน ฟีฟ่าประกาศอันดับโลกทีมชาติไทยร่วงลงมากที่สุด 14 อันดับ รั้งอยู่ที่ 120 ของโลกตามหลังเวียดนามที่อยู่อันดับ 92 ถึง 28 อันดับ ฟีฟ่าทำการจัดอันดับโลกทีมฟุตบอลชายล่าสุดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยจากเดิมอยู่อันดับที่ 106 ของโลกร่วงลงมา 14 อันดับมาอยู่ที่อันดับที่ 120 ซึ่งเป็นชาติที่มีอันดับร่วงมากที่สุดในการประกาศแรงกิ้งรอบนี้ สาเหตุสำคัญที่อันดับโลกช้างศึกร่วงมาจากผลงานในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ซึ่งไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยใน 3 เกมที่เตะช่วงเดือนมิถุนา โดยเฉพาะกับการเสมออินโดนีเซีย 2-2 และแพ้มาเลเซีย 0-1 ซึ่งทั้งสองชาติมีอันดับโลกที่ต่ำกว่าทีมชาติไทยทำให้คะแนนของช้างศึกถูกหักลดลงมาเหลือ 1,149 คะแนนจากเดิม 1,178 คะแนน ขณะเดียวกันกาตาร์เจ้าภาพฟุตบอลโลกซึ่งถูกเชิญไปแข่งขันฟุตบอลโกลด์คัพและทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศกลายเป็นชาติที่อันดับโลกขยับมากที่สุดถึง 16 อันดับจากเดิม 58 ของโลกก้าวขึ้นมาอยู่อันดับ 42 ของโลกและเป็นอันดับ 5 ของเอเชียโดย 5 อันดับแรกของเอเชียเบอร์ 1 ยังคงเป็นทีมชาติญี่ปุ่นตามด้วยอิหร่านออสเตรเลียและเกาหลีใต้ตามลำดับส่วนทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่ 22 ของเอเชีย ด้านทีมอันดับ 1 ของโลกยังเป็นเบลเยียมตามด้วยบราซิลที่ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ส่วนฝรั่งเศสหล่นไปเป็นอันดับ 3 อังกฤษรั้งอันดับ 4 อิตาลีเจ้าของแชมป์ยูโรเลื่อนจาก 7 มาอยู่อันดับ 5 ของโลกเช่นเดียวกับอาร์เจนตินาที่เพิ่งคว้าแชมป์โคปาอเมริกาขยับขึ้นมา 2 ขั้นมาอยู่อันดับ 6 อันดับ 7 สเปน อันดับ 8 โปรตุเกส อันดับ 9 เม็กซิโก และอันดับ 10 อเมริกา ส่วนทีมชาติเวียดนามคู่ปรับของทีมชาติไทยรั้งอยู่อันดับ 92 ของโลกเหมือนเดิม อันดับที่ 13 ของเอเชีย และครองเบอร์ 1 อาเซียนต่อไป ทิ้งห่างช้างศึกอันดับ 2 อาเซียนถึง 28 อันดับ อันดับ 3 คือฟิลิปปินส์อยู่ในอันดับ 128 ของโลก อันดับ 4 เมียนมาอันดับ 145 ของโลก และอันดับ 5 มาเลเซีย ลำดับที่ 154 ของโลก ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่ปัจจุบันคุมทัพฮองอัญญาลายในศึกวีลีกเวียดนามอยู่ในระหว่างพักผ่อนในประเทศไทยหลังจากลีกเวียดนามปิดยาวถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเผยผ่าน Facebook Sport Hero เกี่ยวกับกระแสเรียกร้องของแฟนบอลที่ต้องการให้กลับมาคุมทัพช้างศึกอีกครั้งว่าเป็นไปไม่ได้และยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ตอนอยู่เวียดนามเวลาพี่โก้ทำคลิปอะไรก็อยากให้แฟนๆได้ติดตามว่าทำอะไรบ้าง ขอบคุณพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ต่างๆที่เอาภาพเอาคลิปมาลง ไปโปรโมทในมุมบวกบ้างมุมลบบ้างก็ถือว่าเป็นกระแส แต่วันนี้พี่โก้ทำหน้าที่ให้กับฮองอัญญาลายอย่าดึงพี่โก้ไปเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องโค้ชทีมชาติอย่าดึงเข้าไปขอโฟกัสที่ฮองอัญญาลายในสัญญาที่เหลือ2ปีจากนี้พี่ไปอยู่ที่นั่น8เดือนไม่เคยพูดแบบนี้เลยเพราะโฟกัสที่การทำงานอย่างเดียวฉะนั้นขอตอบแทนให้กับท่านประธานสโมสรต่อไป พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนและแฟนบอลอยากให้ซิโก้มาคุมทีมชาติอีกครั้งซึ่งตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมหรอก เพราะจริงๆยังมีอีกหลายคนที่จะทำให้ทีมชาติดีขึ้นได้ขึ้นอยู่กับความพร้อมแต่สำหรับผมตอนนี้ยังเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะอยู่ในช่วงการทำงานให้กับทัพฮองอัญญาลาย KBU เผยกุนซือใหม่ทีมชาติไทยต่อจากนิชิโนะ ผลสำรวจกุนซือใหม่ทีมชาติไทยอยากได้โค้ชไทยคุมช้างศึกต่อจากนิชิโนะ ผลการสำรวจความคิดเห็นในประเด็นที่ว่าทัพช้างศึกโค้ชไทยหรือโค้ชนอกในมุมมองของแฟนบอลจากการสำรวจของฝ่ายสื่อสารและกิจการเพื่อสังคมศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต จากการที่สมาคมฟุตบอลได้มีการยกเลิกสัญญากับอากิระนิชิโนะพ้นตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนเมื่อเร็วๆนี้นั้น เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมสำหรับการพัฒนาและยกระดับฟุตบอลไทย KBU Sport โดยศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจึงสำรวจความคิดเห็นเรื่องทีมชาติไทยโค้ชไทยหรือโค้ชนอกในมุมมองแฟนลูกหนัง โดยผลการสำรวจดังกล่าวจะทำการผ่านระบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 2-4 สิงหาโดยกลุ่มตัวอย่างเป็นผู้ที่สนใจและติดตามข่าวสารทางการกีฬาอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 1,179 คน แบ่งเป็นเพศชาย 741 คน คิดว่าเป็นร้อยละ 62.85 เพศหญิง 438 คนคิดเป็นร้อยละ 37.15 ซึ่งผลการวิเคราะห์ในประเด็นต่างๆโดยภาพรวมพบว่า ในสภาพการปัจจุบันท่านเห็นว่าโค้ชฟุตบอลทีมชาติไทยควรเป็นโค้ชไทยหรือโค้ชนอก ร้อยละ 37.08 เห็นว่าควรเป็นโค้ชไทยเหตุผลเพราะมีประสบการณ์ในการทำทีมระดับชาติตามด้วยมีเทคนิคและรูปแบบการฝึกสอนที่ไม่ด้อยไปกว่าโค้ชนอกเข้าใจในธรรมชาติของนักกีฬานักกีฬาเชื่อมั่นและให้ความเคารพนับถือการสื่อสารเข้าใจง่ายค่าตอบแทนไม่สูง รองลงมาคือ 35.66 โค้ชนอกเหตุผลได้รับการยอมรับในระดับสากลและเป็นมืออาชีพมีรูปแบบการฝึกสอนที่ทันสมัยและหลากหลายมีความเชี่ยวชาญในการแก้เกมและมีเทคนิคกีฬาฟุตบอลสมัยใหม่ และร้อยละ 27.33 โค้ชชาติไหนก็ได้ขอให้มีชื่อเสียงและผลงานเป็นที่ยอมรับเข้าใจในเกมลูกหนังค่าตอบแทนเหมาะสมมีรูปแบบการฝึกสอนที่ทันสมัย คุณสมบัติของโค้ชทีมชาติที่ตอบโจทย์วงการลูกหนังไทยส่วนใหญ่ร้อยละ 24.14 ได้รับการยอมรับในผลงานและชื่อเสียง ร้อยละ 22.74 มีรูปแบบการฝึกสอนที่ทันสมัย ร้อยละ 18.94 เข้าใจในธรรมชาติและสมรรถนะของนักกีฬา ร้อยละ 16.21 มีระเบียบวินัยและจิตวิทยาสูง ร้อยละ 12.38 ทุ่มเทมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจ และอื่นๆร้อยละ 5.59 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัฐพงษ์ บุญญานุวัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์ม.เกษมบัณฑิตกล่าวเพิ่มเติมว่าจากผลสำรวจดังกล่าวจะเห็นได้ว่าวันนี้แฟนลูกหนังส่วนใหญ่ฟันธงแล้วว่าโค้ชไทยเหมาะสมกับการเข้ามาเป็นกุนซือช้างศึกซึ่งเหตุผลที่น่าสนใจในการสนับสนุนโค้ชไทยที่เป็นจุดเด่นคือมีเทคนิคและรูปแบบการฝึกสอนที่ไม่ด้อยไปกว่าโค้ชนอก รวมถึงเข้าใจในธรรมชาตินักกีฬามีค่าตอบแทนที่ไม่สูงมากนัก แต่ในทางกลับกันกลุ่มตัวอย่างที่ต้องการเห็นโค้ชนอกต่างก็มีเหตุผลเข้ามาสนับสนุนที่หลากหลายซึ่งการวิเคราะห์แล้วอาจเป็นเพราะว่าวันนี้วงการลูกหนังโลกหรือในระดับสากลจะให้การยอมรับโค้ชนอกที่มีฝีมือและผลงานมากกว่าโค้ชของชาติตัวเอง โดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆมาสนับสนุนการฝึกสอนก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามเมื่อกล่าวมาผู้ฝึกสอนช้างศึกที่สอดคล้องและตอบโจทย์กับบริบทของวงการลูกหนังไทยจะเห็นได้ว่ากลุ่มตัวอย่างบางส่วนไม่ติดใจว่าจะเป็นโค้ชไทยหรือโค้ชนอก ขอให้เป็นโค้ชที่มีชื่อเสียงและผลงานเป็นที่ยอมรับก็พอ ต่อกรณีนี้อาจจะเปรียบเทียบได้กับคำกล่าวที่ว่าแมวสีอะไรก็ไม่สำคัญขอให้จับหนูได้ก็น่าจะดี ดังนั้นจากเสียงสะท้อนหรือการมีส่วนร่วมของแฟนกีฬาลูกหนังที่ผ่านการสำรวจในครั้งนี้คาดว่าจะเป็นประโยชน์และหนึ่งในมิติสำหรับทางเลือกให้กับแฟนบอลลูกหนังได้ไม่มากก็น้อย สื่อกีฬาดังของเมืองไทยเล่นข่าวเอเย่นส่วนตัวของทิติพันธ์พ่วงจันทร์ยื่นโปรไฟล์ให้กับอุระวะเรดไดมอนด์ทีมดังเจลีกพิจารณาแล้วแต่ยังไร้ความคืบหน้าหากเป็นเช่นนี้ทิติพันธ์อาจชวดเล่นไทยลีกในช่วงเลกแรกแน่นอน จากกรณีที่คุณปวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสร BG ได้ออกมาเปิดเผยว่าพร้อมปล่อยเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางพันดุทีมชาติไทยออกจากถิ่นลีโอสเตเดียมหลังไม่สามารถต่อสัญญาใหม่กันได้และเหลือสัญญาอีกเพียง5เดือนเท่านั้นหากไม่มีทีมไหนคว้าตัวไปร่วมทัพกระต่ายแก้วก็จะจ่ายเงินเดือนให้จนหมดสัญญาแต่มีรายงานว่าทีมจะไม่ส่งชื่อร่วมโม่แข้งและจะไปซ้อมกับทีมราชประชาในไทยลีก 2 อีกด้วย ล่าสุดสื่อดังอย่างสยามกีฬารายงานว่าเอเย่นส่วนตัวของเจนิว ได้ส่งโปรไฟล์ของเขาไปให้กับปีศาจแดงเอเชียอุระวะเรดไดมอนด์ทีมดังเจลีกพิจารณาแล้ว อย่างไรก็ตามยังไม่ยืนยันโอกาสถึงที่ทิติพันธ์จะได้ย้ายไปเล่นในเจลีก ทำให้หากกองกลางทีมชาติไทยต้องการลงสนามอย่างต่อเนื่องในศึกไทยลีกที่ไม่ใช่เดอะแรบบิทเจ้าตัวต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อให้ทีมที่สนใจสามารถจ่ายค่าเหนื่อยในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองจากพิษการระบาดของโควิด -19 ได้ เฮดโค้ชช้างศึก U19 เผยเดียโก้โนกาเรสกุนซือของอูนิโอนอาราเบ้ต่อสายตรงยอมรับสุดประทับใจผลงานของเจ้าหนึ่งหลังมีส่วนร่วมกับทั้งสองประตูในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุด หลังจากชานรงค์พรหมศรีแก้วแข้งดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยผลผลิตจากชลบุรีอะคาเดมี่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับอูนิโอนอาราเบ้ในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะซานเซบาสเตียนดารอสเรเยสทีมจากลีกา3ไป 2-0 ซึ่งเจ้าหนึ่งมีส่วนร่วมกับทั้งสองประตู ประตูแรกเป็นคนแอสซิสต์ก่อนจะเป็นคนเรียกฟรีคิกนำไปสู่ประตูที่ 2 ให้กับทีม หลังจบเกมดิเอโกโนกาเรสกุนซือของอูนิโอนอาราเบ้ได้กล่าวชมฟอร์มการเล่นของแข้งวัย 19 ปี